ดูมุมนี้ครับ เลาะตีไปเรื่อยๆเผื่อมีตัว อุ้ย โอ้โห เนี่ยตัว ไอ้ เอาเจ๋งเอา <laughs> มันกัดลูกปลาไงวะ เฮ้ยอยู่อีกเหรอ <laughs> โอ้ยปลามันกองอยู่แถวๆนี้วะมีแต่ปลาป๊อกงั้นเลย โอเคกัดแล้วมันติดนะครับเนี่ยครับกัดแล้วบินตามเลย ป่าไปเลยครับผมเจ้ายักษ์ยางแก้คันจิ๋วครับผม กัดแล้วบินตามเลยนะคะ <laughs> สุดยอดมากครับผมลองดูกันต่อสุดยอดครับผม